โอ้
อ๋อ
ขับเรือกลัวจะเกยแล้วทำไม่ผ่านนะ
ไม่ใช่ มันเป็นนักเลงจริงๆไอ้ผักตบ
มันตบแรงแรงโอ้มันไม่สนใจใครครับ
เออว่าตบ โอ้
ชวา
อ๋อผักตบชวาแสดงว่าคนไทยไม่โดนตบ
พี่ออสพี่ตุ่น ผู้หมวดท่านรอง
ออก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  มาแล้ว
ขาบอกมาแล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นประเภท40ใบพายรอบรองชนะเลิศครับใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศแต่ว่าใครแพ้ก็ชิงเหมือนกันครับชิงที่3ครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาครับอยู่ร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีแดงๆครับพายแรงจะแซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อเจ้าแม่ตะเคียนแก้วครับดูที่ว่าเที่ยวนี้ไม่รู้ว่าแก้วจะแตกหรือไม่ได้รู้จะแก้วจะแตกหรือไม่ไหนเมื่ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองอุบลราชธานีร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูที่ว่าเที่ยวนี้ต่อแจ้งนครรุ่งเรืองจะหนีได้หรือไม่ได้
ดูสิครับว่าพายน้ำเดียวมันสะกดได้หรือไม่คำว่าแพ้มันจะมีไหมคำว่าชนะมันจะมีไหมเพราะสองของลำนั้นต้องการคำว่าแพ้และชนะและต้องการคำว่าแพ้ไม่เอาครับก็ชนะอย่างเดียวชนะอย่างเดียวถึงเข้ารอบไปชิงชนะเลิศแล้วก็ อักมายังสูสีกันอยู่ยังสูสีกันอยู่บอกแล้วครับว่าน้ำเดียวจบ
น้ำเดียวจบตามสายตากอดคอสมันเกยเสมอกันแล้วสายตาเริ่มจะนำมาเล็กน้อยต่อใจจะนำมาเล็กน้อยก็ดูที่ว่าตะเคียนแก้วก็ไม่ใช่ไม่ยอไม่ต่อไม่แต่ตาคนตากเปิดตาคนตากจับตาคนต่อไปกอดคอสมันเกยเสมอกันแล้วจ้า
อ๋อแล้วเราแข่งมาเล็กน้อยแล้วต่อใจนครต่อใจของแต่เล็กน้อยแล้วเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนแก้วแม่ตะเคียนแก้วต่อใจนครไหลเข้า
เข้า
เส้นชัย
รอผลการตัดสิ
โอ้โ
น
ครับคณะกรรมการไม่รอช้าครับ
ห
ยกธงแดงครับให้ต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาเป็นฝ่ายชนะ
รอไปชิง
ต่อแจ้งนครรุ่งเรืองนาวาล่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับผม
โอ้โหครับก็กลับลำมาก็ไม่ต้องลงเรือแล้วครับเนาะดื่มน้ำในเรือเลยครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอจับฉลากสายน้ำครับว่าใครจะอยู่ร่องน้ำไหน
เราเข้ารอบชิงแล้วครับ ครับผม ครับเดี๋ยวแจ้งไป
ในรอบชิง
ครับเดี๋ยวแจ้งไปครับ นะครับ
ครับผู้จัดการเรือทั้ง